สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเกอร์ เจเกอร์ทูลิ้นพันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROBLOX นะครับ ใน map grow a graden เนาะ หลังจากที่ผมไม่ได้มาทำคลิปแล้วก็เล่นมานานเลยนะ หลังจากอัปเดตล่าสุดนี้ผมทันอยู่นะ ที่แบบว่าเขาปะทะกับอะไรนะ จันเดลกับใครวะ นั่นแหละกับ map ขโมยอะแบนออดอะ นั่นแหละ ก็ผมกะว่าจะมาทำสวนใหม่นะทุกคนวันนี้หลังจากที่สวนแรกของผมมันอเมซอนไปนิดนึง <laughs> อันนี้ก็เป็นแฟนผมนะครับ นี่เห็นป่ะสวนของแฟนผมก็สวยงาม ผมก็เลยว่าจะมาทำสวนใหม่ให้มันดูดีให้มันแบบไม่รกเหมือนอเมซอนสวนแรกของผมนะ ซึ่งตามจริงผมอยากจะรื้อมากเลยนะทุกคนแต่ว่า คือแบบผลไม้อะไรเงี้ยมันโดนสถานะทุกอันนะมันโอ้มันก็เสียดายไงเอาไว้เดี๋ยวแบบ อันเนี้ยรุ่งๆแล้วเราค่อยไปรื้อทำใหม่แล้วกันเนาะถ้าเราแบบมีพืชอะไรดีๆแรงๆเงี้ยโอเค เราก็จะมาดูกันนะครับ หลังจากที่อัปเดตไปเนี่ย ดูดิ Ember Lily 5 อันนะครับ Ender Strawberry โอ้โห 12 เม็ดอะโรแมนอะไรเนี่ย อีก 6 เม็ดนะทุกคนใจแอนพินอะไรพินโคนเหรอพินควันพินคอนโอ้ย แล้วแต่อ่านทุกอ่านพี่ขออภัยแล้วทุกคน sugar apple อีก โอ้โห บอกเลยว่ามีแต่แบบ ของดีของดีอ่ะ เราจะเริ่มปลูกตั้งแต่ Ember Lily เลยแล้วกันนะทุกคน พืชแบบว่าประดับบารมี เราต้องโชว์ไว้ เขาที่ผมเห็นแล้วแบบปลูกเท่ๆเลยนะ เขาจะปลูกไว้กลางสวนเว้ยชึบแบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน นี่แหละ สองต้นก็พอแล้วมั้ง แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะใช้แบบว่าสปริงเกอร์ด้วยนะทุกคน ไหนวะ เราใช้ advance เอามาโอ้เยอะไหมล่ะ ดองไว้โคตรเยอะ แล้วก็ godly กับอะไรวะ ผมจะใช้สามอันเลยอะมันมี advance มี godly แล้วก็อะไรอีก อะไรอีก อ๋อ นี่ basic เอาไปเลย มึงไม่โตให้มึงรู้ไปอะ มาครับ เฮ้ย เมื่อกี้เราปลูกตรงไหนวะ ขอเช็คก่อน อ๋อ ตรงนี้ ชึบ ไป ไป ไปเลยครับ แฟนผมเขาพูดอะไรวะ ผมไม่ได้ดูเลยวะทุกคน เบสิก ไม่โตให้มึงรู้ไปอะ แฟนผมเขาว่าอะไรเนี่ย โอเค โอเค ไป เราจะปลูก Ember Lily 2ต้นตรงนี้ แล้วก็อะไรอีกดีครับทุกคน หาแบบแรๆมา จังหวะนี้ต้องพืชแรๆ sugar ไหม เอ้ย Ender แล้วกัน Ender กับ sugar แหละเนาะ sugar เนี่ย rare จะปลูก Ender เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คตำแหน่งก่อน เราจะจัดสวนแบบดีๆเลยนะ Ender อยู่ตรงนี้ใช่ไหม งั้น sugar แล้วก็ตรงนี้แล้วกัน มันจะโดนไหมวะ เอาตรงนี้นะ โอเค ตรงกลางไปเลย โอเค แล้วก็ เอ้ย เห็น โอเค sugar แล้วก็ Ender ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้แฟนผมเขาดีด้วยนะเนี่ย ว้าว ดูดิทุกคน เริ่มแล้วเว้ย เดี๋ยวผมต้องแป๊บนึงนะ เราปลูกหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ก็เก็บไป เราจะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะไปดูเนี่ย แล้วนี่อยู่ไหนวะ ถังน้ำอ่ะ อ๋อนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ จำไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้เล่น 2-3 อาทิตย์นี่จำไม่ได้เลยนะเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ Watering Can โอเค เราจะปลูก ว้าว ฝนตก ในชีวิตจริงก็ตกเหมือนกันนะทุกคน OC ก็ตกเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูซื้อน้ำซื้ออะไรไปแล้วกันนะ ก็ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นเลยช่วงนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ โอ้ หนักว่ะ ฝนตกหนักว่ะ ดีนะผมเก็บผ้าแล้ว สัตว์เลี้ยงเขาก็แจกเยอะแยะเลย ผมยังไม่ได้รู้สรรพคุณอะไรเลยตอนนี้ อารมณ์เหมือนผู้เล่นใหม่จัดอะ ไอ้ต้นนี้มันต้นอะไรวะโคตรสวยเลย Ember Lily เหรอ ไม่ใช่ดิเนี่ยนะ เฮ้ยทำไมใบใหญ่จังอะ เฮ้ยเป็นไง เอาแล้วเป็นไงทุกคนโอ้ต้นมาขนาดนี้แม่ง สูง ครอบแมปอะบอกเลย มาต่อไปเราจะเอาอะไรดีแหล่ๆไปโชว์ มาเว้มาเว้ อันนี้เรียกว่า พืชอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเกมหลอดเหรอ แล้วก็อะไรดีวะ ใจแอนนี่โอเค เอาเฮียโห ขออภัยนะครับหยาบทุกคน โอ เคไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึงเอาสปริงเกอร์ก่อนตอนนี้ เราต้องปลูกให้มันเหมือนกันเว้ย เอาโตยังล่ะ โอ้กูปลูกกี่อันเนี่ย โอ้ตาย แล้วมันก็ไม่ขึ้นแบบเป็นรูปเมล็ดให้ผมเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ไหนวะ ไหนล่ะ เอ้า อะไรเนี่ย ไหนวะเมื่อกี้ผมโอ้ยเหี้ยเกมเดี๋ยวไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยย้ายทีเดียว โอ้ยเจริญนะอุตส่าห์แบบจะทำดีๆสักหน่อย งั้นฝั่งนู้นแล้วก็ปลูกใจแอน2แล้วกัน ชึบชึบโอเค มาครับทุกคน เราจะสร้างสวน แฟนตาซีเว้ย ไหนวะ สปริงเกอร์มันหายากจริงๆว่ะ advance มา basic มา เราไปใช้ดูนะนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำให้พืชเราโตหรือเปล่า อยู่ไหนวะมี advance มี basic กอรี่โอเค ว้าว ดูดิเป็น diamond เลยเว้ย advance ตั้งนี่ครับ ตั้งตรงนี้โอเคโจะ กอรี่ตรงนี้ แหมมาลุมเลยอะลุมล้อมอะ basic โอ้อีเวนต์เยอะว่ะ เอา basic ล่ะ โอเคนี่แล้วกัน โอเค เฮ้ยอย่าบอกว่า Ember Lily ผมโตแค่นี้นะตกใจเลย อันนี้มันโตสุดยังเนี่ย แต่มันก็ไม่ต้องโตโอ้ย <laughs> ยังไงดีวะถ้าโตสูงไปมันก็เก็บผลยากอะไรเงี้ยนะ อ่ะ กลายเป็นกูปลูกสามอันเลยทีเนี้ยโอ้ย โลกไปหมดอะไม่ได้เล่นนานเนี่ย โอเค เขาอัดคลิปอยู่ครับเธอได้ยินไหมฮัลโหล แฟน เฮ้ย เขาได้ยินป่าวะฮัลโหล ได้ยินไหม เธอ อะไร ว้าวเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งแฟนผมเขาตามเอ้ยเขาไปทันโลกแล้วนะ grow a graden ผมแม่งเหมือนผู้เล่นใหม่จริงตอนเนี้ย ไม่รู้อะไรเลยเขาอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้อะไรอะ อะไรวะ อะไรอะ อะไรนี่ ฮะ What are you selling คุณขายอะไรบ้าง อู้มันล็อกหมดเลย มันคืออะไรอะแฟนได้ยินไหม มันคืออะไร เขากดดูที่มันขายมันล็อกหมดเลย เขาอัดคลิปอยู่ด้วยตอนเนี้ย โอ้ยเหี้ยไมค์บั๊กนั่นไง เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อนนะทุกคน อ๋อฝนตกไม่ได้ยิน อะไรโอ้อีเวนต์อะไรเนี่ย
ไอ้ตรงเนี้ยแฟนได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยิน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 เธอได้ยินไหมตอนเนี้ย
คือไอ้ตรงเนี้ย มันให้เอา fairy ที่เราจับมาได้อ่ะ เนี่ยเอามาใส่ แล้วมันจะปลดล็อกร้านค้า แล้วเราสามารถซื้อของตรงนี้ได้ ใช้ไอเนี่ยใช้ตังของ fairy ซื้ออ่ะ ที่เราทำภารกิจอยู่ตรงน้ำพุข้างนอกอ่ะ ส่วนไอเนี่ยคือตาข่ายเราแบบสามารถ craft ได้เหมือนโต๊ะ craft อยู่กลาง map อ่ะ ให้เรา craft แล้วก็เอาไปจับ fairy แล้ว fairy มันจะมาอยู่ในขวดโหล ส่วนร้านค้า อุ้ย ส่วนร้านค้าอื่นๆอ่ะ มาดู ร้านค้าอื่นๆก็คือถ้าเราจับ fairy อ่ะ มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ตามจำนวน fairy ที่เราจับได้
<laughs> คือกูงงอะ <laughs> เอาว่า
จับได้200กว่ามันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆ
ไม่ได้เล่นนานแม่งมึนไปหมดตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันว่ามันยังไงนะอีเวนต์นี้มันเยอะแยะแท้วะ อัปเดตอะไรก็ไม่รู้ พอไม่รู้เรื่อง โอเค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 เดี๋ยวเขาไปหาจับ fairy แล้วกัน อะไรวะ <laughs> นี่ไงใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปคราฟไอ้ที่แฟนผมบอกอะ ไปคราฟ ที่จับมา อ๋อเฮียแล้วขึ้นมายังไง
ออกตรงนี้
โอ้สาให้ต้นจะใหญ่ๆหน่อยเว้ย โตแค่เนี้ย หรือว่าชูก้ามันสูงแค่นี้อยู่แล้ววะ อะไรแล้วเอมเบอร์ลิลลี่เราทำไมมัน อะไร โอ้ มันสูงได้แค่นี้วะฮะ เอนเดอร์ เอ้ย เออเนี้ยน่าจะเป็นเอนเดอร์สตรอเบอรี่หรือเปล่า และอันเนี้ยทำไมมัน แล้วเอมเบอร์ลิลลี่ผมอยู่ไหนเนี่ย ฮะ งงว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปลูกแค่นี้ไปก่อนทุกคน เดี๋ยวไว้ยังไงค่อยว่ากันที ค่อยๆปลูกไปแล้วก็ค่อยๆจัดนะ อุ้ย ต้นอะไรวะเนี่ย สวยว่ะ เดี๋ยวผมจะลองรดน้ำให้หมดเลยแล้วกันนะ ดูว่ามันจะโตให้เราไหมทีเนี้ย เก็บไว้ก่อน มา เอาตรงเนี้ยรัวๆเลยดิ ไหนวะ Ember Lily Ember Lily Ember Lily สรุปตรงนี้ผมเปิด เอ้ย เปิดอะไรล่ะ ปลูก Ember Lily ทั้งหมดเลยเหรอวะ อ้าวแล้วทำไมฝั่งนู้นมันมีไอ้นี่ด้วยวะ มี Ender ด้วยอะ เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย Ember Lily งงเว้ย <laughs> Sugar Glider เราเริ่มโตแล้วทุกคน มันโตแล้วแหละ ตอนนี้มันโตเต็มที่แล้ว มันได้แค่เนี้ย ใส่ต้นมัน basic ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้แบบแยกกันอีกทีทุกคน เดี๋ยวไว้มันโตเต็มที่อ่ะ เอ๊ะ เอา อะไรของกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรแบบแรๆมาอีกไหม Pepper Fairy อะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้ต้นคล้ายๆดอก ไอ้เนี่ย ไม่แรเท่าไหร่ เนี่ย อุ้ย อันนี้แหละ น่าจะแรเอาเรื่องนะทุกคนนั้นเนี่ย ไป ชึบ โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยแบบว่าให้พืชเราโตแบบ หมายถึงแบบตัวใหญ่ไหมอะ ฝนแม่งก็ตกจังเลยเว้ย แล้วไหน advance มา เดี๋ยวพูเอ๊ะ พูกอะไรล่ะพืช ไหนวะ แล้วปลูกตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมปลูกไว้กลางแมปนะรู้สึกใช่ไหม อะไรของกูเนี่ย เอ้า อยู่ไหนวะ ฮัลโหล อยู่ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง โอ้ ผมก็คิดว่าอะไรมันติดหน้าจอไอ้เหี้ย ไหนๆก็ไหนๆให้มันโดนฝั่งนู้นมันเลยเอา เออ เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครแฟนผมเอามาปักให้เหรอวะ เนี่ยลองแยกดิ แม่งชักจะงงแหละ ว่าจะปลูกสวนให้สวย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยอันนี้คือ Ender อันนี้ Ember Lily มีเสียงรบกวนขออภัยนะทุกคน โอเค นี่มันย้ายได้ไหมวะ ไม่ได้ อันนี้เราก็วางไว้นี่ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร เออ เอา เสียยับยับเลยเนี่ย เออ เริ่มมีทรงแล้วว่ะ เออ สรุปอันนี้คือ Ember Lily นะทุกคน โอเค รูปร่างก็เริ่มจะโอเคแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นี่ก็เริ่มสวนที่2แบบสวนแบบ รวมพืชผลแร่ๆนะ อันเนี้ย นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเป็นไงก็ ติดตามชมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกที ถ้าใครชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ See you ทุกคน